เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ หกร้อยยี่สิบเก้า ความจริงอันน่าซาบซึ้ง ลูกศิษย์ของคุณหมอหัวหรือ คู่สามีภรรยาในวัยเจ็ดสิบยืนอยู่ห้านประตูโดยหญิงชรามองซูเย่ด้วยความประหลาดใจรีบกล่าวเข้ามาก่อนสิฉันเคยเห็นเธอในทีวีด้วย เห็นเช่นนั้น ซูเย่จึงรู้สึกโล่งใจขึ้นมาท่าทีของคู่สามีภรรยาแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ปรมาจารย์หัวเล่าเป็นความจริง วันนี้ที่ผมมาพบพวกคุณทั้งสองผมในนามตัวแทนของอาจารย์ผมครับ ระหว่างเดินเข้าไปในบ้านซูเย่ยิ้มและกล่าว คุณหมอหัวเนี่ยใจกว้างจริงเลยนะท่าน เป็นอย่างไรบ้างล่ะตอนนี้พวกเราได้เห็นในทีวีด้วยล่ะฉันเชื่อนะว่าท่านหัวจะต้องชนะในครั้งนี้ คู่สามีภรรยาเท่ากล่าวด้วยรอยยิ้ม อาจารย์ผมสบายดีครับ ซูเย่ยิ้มตอบจากนั้นเปลี่ยนนอประเด็นเอ่ยถามด้วยความเคร่งขรึมว่าที่ผมมาพบพวกคุณทั้งสองในนามของอาจารย์ผมยังมีอีกจุดประสงค์นะครับคือผมอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเมื่อสามสิบปีก่อนตอนที่อาจารย์ผมรักษาลูกชายพวกคุณหน่อยครับ รอยยิ้มของคู่สามีภรรยาเท่านิ่งไปเมื่อได้ยินเช่นนั้น ทั้งสองมองหน้ากันเองร่องรอยของความเจ็บปวดรวดร้าวปรากฏขึ้นลึกลงไปในแววตาของพวกเขา เฮ้อพริบตาเดียวก็ผ่านไปสามสิบปีแล้วสินะ หญิงชรานั่งลงบนโซฟาถอนหายใจอย่างยาวนานกล่าวถ้าลูกคนโตไม่ป่วยไปเสียก่อนหลานของพวกเราก็คงอายุเกือบสิบขวบแล้วใช่ไหม พอเถอะ ชายชรามองไปที่ภรรยาของเขากล่าวคนที่นอนอยู่ในดินแล้วก็ปล่อยไปโทษความโชคร้ายของเราที่กลายเป็นโชคร้ายของเด็กคนนั้นด้วย ซูเย่กล่าวด้วยความรู้สึกผิดว่าขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้พวกคุณต้องนึกถึงความทรงจำไม่ดีแต่ว่าเรื่องนี้สำคัญมากเลยครับผมขอถามได้ไหมครับว่าเรื่องในตอนนั้นเป็นอย่างไร ฉันไม่อยากนึกถึงอีกแล้วนะแต่ในเมื่อเธอถามมาฉันจะเล่าให้ฟังก็ได้ ชายชราถอนหายใจรำลึกถึงความทรงจำจากนั้นกล่าวออกมาด้วยเสียงอันสั่นเครือลูกคนโตเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของพวกเราตอนนั้นเขาอายุ แค่สิบหกปีฉันไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุของโรคประหลาดพวกเราลูกไปโรงพยาบาลตั้งแต่เหนือจรดใต้แต่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเด็กเป็นโรคอะไร ต่อมาพวกเราได้ยินจากเพื่อนว่ามีหมอชื่อดังในเมืองจี้หยางทักษะทางการแพทย์ยอดเยี่ยมพวกเราทั้งสองหมดหนทางแล้วก็เลยพาลูกไปหา หมอชื่อดังคนนั้นก็คืออาจารย์ของเธอหัวเหรินเชิง กล่าวเช่นนั้น ชายชราพลันหยุดลงความเศร้าโศกปรากฏขึ้นบนใบหน้า แต่ในตอนนั้นเพราะว่าพวกเราไปหาหมอมาหลายที่เลยทำให้ไม่มีเงินเหลือแม้แต่ค่าเดินทางยังต้องยืมคนอื่นมาแต่ฉันยังจำภาพตอนที่พบกับคุณหมอหัวครั้งแรกได้อยู่เลย ตอนที่ท่านได้ยินว่าพวกเราไม่มีเงินแล้วท่านมองลูกของเราไม่ได้ถามอะไรต่อรีบขอให้พวกเราพาลูกเข้าไปข้างในแล้วก็เริ่มลงมือตรวจชีพจรเลย ที่จริงแล้วหลังจากไปมาหลายโรงพยาบาลพวกเราก็ได้ผลตรวจมาเยอะแยะ แม้ว่าจะตรวจไม่พบโรคแต่โรงพยาบาลก็ตัดสินว่าลูกของพวกเราตายแน่ แต่พวกเราก็ไม่ยอมเราไม่อยากเสียลูกของเราไปดังนั้นพวกเราจึงคุกเข่าตรงหน้าคุณหมอหัวและขอร้องท่านคุณหมอหัวสัญญาว่าจะช่วยชีวิตลูกของเราสัญญาว่าจะทำทุกอย่างที่ทำได้ ตั้งแต่นั้นมาครอบครัวของเราทั้งสามคนจึงอาศัยอยู่ในคลินิกของคุณหมอหัวเฝ้าดูคุณหมอหัวตรวจและรักษาลูกอยู่ทุกวันทำยาทำอาหารให้ลูก ตอนที่ลูกอยู่ในภาวะอันตรายคุณหมอหัวก็ยังคอยดูแลอยู่ทั้งวันทั้งคืนพวกเราที่เป็นพ่อแม่ยังใส่ใจได้ไม่เท่ากับที่ท่านทำเลยแต่คุณหมอหัวก็ยังไม่เรียกร้องเงินสักหยวนเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ ขณะที่เล่าดวงตาของชายชราก็เริ่มเป็นสีแดงหญิงชราก็สะอื้นเบาๆอยู่ด้านข้าง ซูเย่ตกตะลึงไปทั้งหัวใจปรมาจารย์หัวไม่ได้เล่าในส่วนนี้เลยแม้แต่น้อยอาจจะเพราะเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาของเขา คุณหมอหัวน่ะเป็นหมอที่ดีจริงๆแม้ว่าจะช่วยลูกเอาไว้ไม่ได้พวกเราก็ยังติดหนี้ท่านอยู่ดี ชายชรากล่าวด้วยเสียงอันแผ่วเบาคุณหมอหัวบอกว่าโรคของลูกยากที่จะรักษาได้แต่ท่านจะหาหนทางดูอันที่จริงพอวกเราก็รู้อยู่ แล้วว่าลูกจะไม่รอดแต่ทุกครั้งที่ได้เห็นคุณหมอหัวรักษาลูกทั้งวันทั้งคืนพวกเราก็ได้มีความหวังขึ้นมาในหัวใจอีกครั้ง ถึงแม้ในท้ายที่สุดเขาก็จะจากเราไปอยู่ดี แต่คุณหมอหัวก็ได้ต่อชีวิตให้ลูกของพวกเราได้อีก สองสาม เดือนช่วงเวลาเหล่านั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดสำหรับครอบครัวของเราสุดท้ายแล้วลูกก็จากไปอย่างสงบและไม่เจ็บปวดไม่ได้ทรมานเลย ดวงตาของชายชราพร่ามัว ขณะที่ขยี้ตาอยู่เขากล่าวต่อตอนที่พวกเราออกมาคุณหมอหัวก็เอาแต่โทษตัวเองพวกเราอยู่ในคลินิกของท่านตั้งหลายเดือน และใช้ยาไปเป็นจำนวนมากทำให้ท่านยุ่งเสียจนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนมาโดยตลอดไม่เพียงท่านไม่เอ่ยถึงเงินสักหยวนตอนที่พวกเราออกมาท่านก็ยังเอาแต่ขอโทษขอโพยพวกเราขอโทษลูกที่ช่วยเอาไว้ไม่ได้ ซูเย่ระงับความรู้สึกข้างในจิตใจของเขาเอ่ยถามเพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่ความผิดพลาดจากการรักษาใช่ไหมครับ ไม่ใช่ คู่สามีภรรยาเฒ่าส่ายหัวพร้อมกันอย่างแน่วแน่ ชายชรากล่าวต่อฉันจำได้ตอนนั้นมีผู้คนมากมายกล่าวโทษคุณหมอหัวบอกว่าเป็นความผิดพลาดทางการรักษาของท่าน เป็นผลให้คุณหมอหัวที่รับตำแหน่งในโรงพยาบาลแพทย์แผนจีนขณะนั้นต้องเกือบถูกไล่ออกพวกเราที่รู้เรื่องก็รีบอไปช่วยชี้แจงแทนคุณหมอหัวจนเรื่องนี้ก็ได้ถูกตัดสินออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ต่อมาคุณหมอหัวก็ยังช่วยพวกเราให้ปรับสภาพร่างกายให้โอกาสพวกเรากลับมามีลูกได้อีกครั้งด้วย กล่าวจบ ชายชรากล่าวต่อด้วยน้ำเสียงซาบซึ้งใจจากนั้นแม้ว่าพวกเราจะอายุมากแล้วแต่ก็ยังมีลูกกันใหม่ตอนนี้หลานชายก็เกือบจะสองขวบแล้ว ขณะที่พูดอยู่ก็มีเสียงเปิดประตูดังขึ้นมา พ่อแม่ เสียงตะโกนดังมาจากนอกประตู ทันใดนั้นมีคู่หนุ่มสาวเดินเข้ามาพร้อมกับทารกที่เพิ่งหัดเดิน คู่สามีภรรยาเฒ่ารีบเช็ดน้ำตา ต้อนรับด้วยรอยยิ้ม เป็นครอบครัวสุขสันต์ มีคนมาบ้านเหรอ จนคู่หนุ่มสาวได้พบว่าแขกที่มาคือซูเย่พวกเขาก็ต้องตะลึงไป ใช่ลูกศิษย์ของคุณหมอหัวหน้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเมื่อสามสิบปีก่อน ชายชรายิ้มแล้วพยักหน้าดึงหลานชายที่เพิ่งหัดเดินมาให้เดินเข้าไปหาซูเย่กล่าวนี่คือหลานชายของฉัน น่ารักมากเลยครับ ซูเย่ยิ้มตอบ เด็กคนนี้ร่าเริงมากเลยแต่สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไรป่วยง่ายมาก ชายชรายิ้มและอุ้มเด็กขึ้นมาดูรักใคร่เป็นอย่างยิ่ง ไหนๆก็มาแล้วให้ผมดูเขาหน่อยไหมครับ ซูเย่เดินเข้าไปหาด้วยรอยยิ้ม ดีเลย คู่สามีภรรยาเฒ่ามองหน้ากันด้วยตาอันเป็นประกายนี่คือลูกศิษย์ของปรมาจารย์หัว ซูเย่ยิ้มและยื่นมือไปตรวจชีพจรของเด็ก หลังจากวิเคราะห์ก็ได้เข้าใจสภาพร่างกายของเด็ก เป็นอย่างไรบ้าง ทั้งคู่สามีภรรยาเฒ่าและคู่หนุ่มสาวต่างจ้องมองซูเย่ด้วยความคาดหวังและเป็นกังวล ง่ายมากครับ ซูเย่อุ้มเด็กมาจากชายชราทำการนวดกดจุดเพื่อเด็กเล็กแบบรวดเร็วช่วยให้เด็กปรับสภาพร่างกาย สุขภาพของเด็กไม่มีปัญหาอะไรครับแค่ในช่วงเวลาที่เจอร้อนเจอหนาวร่างกายของเขาอาจจะปรับตัวได้ไม่ทันเลยจะมีอาการเล็กๆน้อยๆอยู่บ่อยครั้ง หลังจากคืนเด็กให้ซูเย่กระดาษและปากกาบนโต๊ะกาแฟขึ้นมาเขียนจ่ายยาแบบเร่งด้วยให้แล้วกล่าวนี่เป็นสูตรยาสำหรับปรับสภาพร่างกายของเด็กครับทำตามนี้แล้วป้อนให้เขากินอาการก็จะดีขึ้นครับ ขอบคุณมากเลย ทั้งสี่คนมองซูเย่ด้วยสายตาสุดซาบซึ้งทันที ถ้าไม่ใช่เพราะอายุพวกเราคงจะพาหลานไปหาคุณหมอหัวนานแล้วไม่คิดเลยว่าลูกศิษย์ของคุณหมอหัวไม่แค่มาหาก่อนแต่ยังช่วยปรับสภาพร่างกายให้หลานเราอีกด้วย หญิงชรากล่าวด้วยใบหน้าอันซึ้งใจครอบครัวของพวกเราเป็นหนี้คุณหมอหัวมากเสียเหลือเกินทั้งเธอและอาจารย์ช่วยครอบครัวของพวกเรามาถึงสามรุ่นแล้ว ด้วยความยินดีครับพวกเราคือแพทย์แผนจีน ซูเย่ตอบรับด้วยรอยยิ้มเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วครับที่จะรักษาผู้ป่วยและช่วยชีวิต ถึงอย่างไรก็ต้องขอบคุณเธอกับอาจารย์ของเธออยู่ดี ชายชราเดินเข้ามาและขอบคุณซูเย่อีกครั้ง ผมได้ทราบเรื่องที่มาสอบถามแล้วผมไม่รบกวนแล้วครับ อยู่ทานข้าวเย็นก่อนสิ ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ เพียงเดินออกมา โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงซูเย่ก็ดังขึ้นทันที นำออกมาดูพบว่าเป็นข้อความจากเจียงซาน ตามที่เธอได้ขอข้อมูลทั้งหมดได้ถูกสรุปไว้ให้แล้วจะส่งไปให้ที่เครื่องมือสื่อสารของเธอ พอเห็นข้อความ ซูเย่รีบเปิดนาฬิกาขึ้นมาแน่นอนว่าเขาได้รับสรุปข้อมูลซึ่งส่งมาโดยเจียงซาน เขายืนอยู่ที่ประตูอย่างนั้นและอ่านตั้งแต่เริ่มจนจบอย่างละเอียด หลังจากอ่านซูเย่ถอนหายใจด้วยความโล่ง จากการสืบค้นโดยทีมสืบสวนสิ่งที่เรียกว่าข้อพิพาทด้านการรักษาของแพทย์แห่งชาติทั้งสิบที่ถูกโพสต์บนอินเทอร์เน็ตนั้นไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของพวกเขาตามที่คาดไว้ พวกเขาได้พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วจริงๆทว่าด้วยทางเลือกและสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นทำให้พวกเขาไม่สามารถรักษาได้ แบบนี้ก็ไม่เป็นไร ซูเย่พยักหน้ากับตัวเอง แต่ เขาเองก็รู้ ว่าผู้คนชอบตัดสินกันเองไปก่อน ขณะนี้ประเด็นข้อพิพาทด้านการรักษาของแพทย์แห่งชาติได้พัฒนามาจนแทบจะกลายเป็นที่สนใจของผู้คนทั้งโลกออนไลน์หากต้องการชี้แจงจำเป็นที่จะต้องมีหลักฐานอันน่าเชื่อถือสำหรับทุกคน ไม่เช่นนั้นการต่อสู้ทางคำพูดทฤษฎีสมคบคิดจะอยู่เคียงคู่กับวงการแพทย์แผนจีนไปตลอดกาล ต่อให้มีความผิดพลาดแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็จะต้องถูกนำมาใช้โจมตีไม่หยุดอย่างแน่นอน เรื่องนี้จะต้องถูกแก้ไขให้จบ เขากล่าวออกมาอย่างแผ่วเบา จากนั้นซูเย่รีบโทรหาเจียงซาน ฮัลโหล เจียงซานรับสายทันที ผมต้องการให้สมาชิกครอบครัวของทุกเหตุการณ์ถ่ายวิดีโอชี้แจงครับ ซูเย่กล่าวอย่างตรงไปตรงมาอย่างช้าในสามชั่วโมงผมอยากเห็นวิดีโอชี้แจงทั้งหมดครับ ไม่มีปัญหา เจียงซานตอบกลับวางสายไป แค่นี้จะเพียงพอหรือเปล่า ซูเย่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งรีบโทรหาสวีมินหมินต่อ เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่หกร้อยสามสิบอีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน ทันทีที่รับสายเสียงอันไม่รื่นหูของสวีมินหมินก็ดังขึ้นมากล่าวต้องการให้ฉันช่วยมันก็ได้แต่คุณจำไว้ด้วยละว่าคุณติดฉันเป็นสองเท่า วางใจได้เลยครับผมจำได้ทั้งหมดแหละ ซูเย่ตอบกลับ ว่ามาคุณต้องการให้ฉันทำอะไร สวีมินหมินเอ่ยถาม ผมต้องการให้คุณช่วยหากลุ่มที่สร้างข่าวครั้งนี้ขึ้นมาครับหาทุกหลักฐานที่พวกเขาหลงเหลืออยู่มาให้ภายในสามชั่วโมงพอไหวไหมครับ ซูเย่ถามกลับ ไม่มีปัญหา เสียงอันราบเรียบของสวีหมินหมินเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจกล่าวฉันเช็คไว้ให้แล้วแหละตั้งแต่เห็นข่าวนี้บนเวยป๋อฉันก็รู้ว่าคุณจะมาขอหลักฐานจากความคืบหน้าในปัจจุบันไม่จำเป็นต้องถึงสามชั่วโมงหรอกอีกสองชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ขอบคุณมากครับผมจะรอฟังข่าวดีครับ ซูเย่วางสาย รีบย้อนกลับไปที่หน้าประตูบ้านของคู่สามีภรรยาเฒ่าเมื่อสักครู่นี้กดกริ่งอีกครั้ง เขาต้องการถ่ายวิดีโอด้วยตัวเอง ประตูบ้านเปิดออกเป็นหญิงชรา เอ๊ะลืมอะไรหรือเปล่า หญิงชรารีบเปิดประตูให้ซูเย่เอ่ยถามด้วยใบหน้าสับสน ไม่ครับ ซูเย่ส่ายหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้มผมอยากรบกวนอะไรสักหน่อยครับ ไม่ต้องพิธีรีตองมากหรอก หญิงชราทำท่าบอกให้ซูเย่เข้าบ้านกล่าวด้วยความเป็นห่วงถ้าเธอต้องการให้ช่วยอะไรพวกเรายินดีจะช่วยเสมอ ใช่อยากให้พวกเราช่วยอะไรก็แค่บอกมา ชายชราก็เข้ามาหากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง คู่หนุ่มสาวเองก็จ้องมองซูเย่ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ซูเย่เปิดบทความบนอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโดยตรงให้ทั้งสี่คนดูบอกเหตุผลที่ว่าทำไมเขาต้องรีบขึ้นเครื่องบินมายังที่แห่งนี้ให้พวกเขาได้ทราบความจริงทั้งหมด ผมกลับมาเพื่อขอให้พวกคุณทั้งสองช่วยชี้แจงให้อาจารย์ผมหน่อยครับถ้าเป็นไปได้ผมก็จะขอถ่ายวิดีโอเอาไว้ด้วยครับ ถ่ายสิต้องถ่าย ชายชรากล่าวด้วยความฉุนเฉียวทันทีแบบนี้มันใส่ร้ายคุณหมอหัวกันชัดๆเราต้องช่วยชี้แจงให้ท่านอยู่แล้ว คุณหมอหัวเป็นคนดีมากเลยนะทำไมยังมีคนต้องการให้ท่านเสื่อมเสียอีกล่ะ หญิงชราเองก็โกรธไม่แพ้กันกล่าวเอาเลยฉันกับตาเฒ่าจะถ่ายวิดีโอให้เธอเองพวกเราจะต้องช่วยคุณหมอหัวล้างมลทินจะปล่อยให้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสามสิบปีก่อนมาทำลายชื่อเสียงของคุณหมอหัวไม่ได้พวกเราช่วยคุณหมอหัวชี้แจงไปแล้วเมื่อสามสิบปีก่อนและครั้งนี้ก็ด้วยเช่นกัน ขอบคุณครับ ซูเย่กล่าวขอบคุณจากหัวใจจากนั้นด้วยความช่วยเหลือจากลูกชายคนที่สองและลูกสะใภ้แล้วเริ่มทำการถ่ายวิดีโอ หน้ากล้อง คู่สามีภรรยาเท่าเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นในปีนั้นเล่าแบบคำต่อคำมีทั้งความตื่นเต้นและมีกระทั่งน้ำตา ช่วงท้ายพวกเขายังดูตื่นเต้นเป็นพิเศษและกล่าวขอบคุณปรมาจารย์หัวซ้ำแล้วซ้ำอีก ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ หลังการถ่ายซูเย่โค้งคำนับอีกครั้งและขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณหรอกนี่คือสิ่งที่พวกเราควรทำและพวกเราก็แค่เล่าความจริงของเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนนั้น ชายชราเช็ดน้ำตาออกกล่าวต่อ เจ้าหนูเธอต้องช่วยอาจารย์ของเธอชี้แจงเรื่องนี้ให้ได้นะ หญิงชราจับมือซูเย่แล้วกล่าวคุณหมอหัวท่านเป็นคนดีมากอย่าปล่อยให้ใครมาใส่ร้ายคนดีๆแบบท่าน ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมจะไม่ยอมเด็ดขาด ซูเย่กล่าวด้วยความมั่นใจ หลังออกจากชุมชนแห่งนั้นซูเย่ยังไม่ได้ไปสนามบิน แต่ไปอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แทน จองเครื่องคอมทั้งหมดโดยตรง ท่ามกลางเสียงสบทของวัยรุ่นผู้มาเล่นเกมที่เดินออกไปซูเย่รับวิดีโอที่ส่งมาโดยเจียงซาน รบกวนช่วยผมเปิดทุกเครื่องหน่อยครับแล้วก็ปิดระบบป้องกันการเข้าถึงด้วยครับ ซูเย่บอกเจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ เออ เจ้าของมองซูเย่ด้วยความสงสัยแต่ก็ยอมทำตามที่บอก ซูเย่หาคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วนั่งลง ใช้ระบบของนาฬิกาสื่อสารอัจฉริยะเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หลายสิบเครื่องควบคุมแต่ละเครื่องให้เล่นวิดีโอ วิดีโอทั้งหมดถูกเล่นพร้อมกัน ซูเย่ที่นั่งอยู่ตรงกลางของอินเทอร์เน็ตคาเฟ่พลันหลับตาลง หนึ่งจิตหลากประสงค์ฟังเสียงที่ดังออกมาจากวิดีโอเหล่านั้นในเวลาเดียวกัน ภาพนี้ ทำให้เจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ตะลึงไปเกิดเรื่องอะไรขึ้น เขาทำเพื่อทดสอบวิดีโอหรือทดสอบลำโพงคอมพิวเตอร์ในร้าน วิ่งเหยาะไปมาเพื่อตรวจสอบดู จึงเพิ่งได้ทันสังเกตเห็นวิดีโอที่กำลังเล่นอยู่บนคอมพิวเตอร์ เพียงแวบเดียวทั้งร่างก็พลันต้องสั่นสะท้าน เกี่ยวกับแพทย์แห่งชาติ ทันใดนั้นเขาได้นึกถึงข่าวที่ว่าแพทย์แห่งชาติฆ่าคนตายเมื่อตอนอายุยังน้อยบนอินเทอร์เน็ตจึงรีบจดจ่อที่วิดีโอ ทำให้เขาต้องซาบซึ้งไปโดยวิดีโอที่เล่าว่าแพทย์แห่งชาติทำอะไรเมื่อตอนที่อายุยังน้อย ไม่นานก็ผ่านไปสิบนาที หลังจากวิดีโอทั้งหมดจบลงแล้วซูเย่จึงลืมตาขึ้น เขาฟังเนื้อหาจากแต่ละวิดีโอ ไม่มีปัญหาเลยแม้แต่น้อย ทั้งหมดเป็นการใส่ความ ไม่มีกรณีไหนที่เป็นข้อพิพาทการรักษา คิดเงินด้วยครับ ซูเย่ลุกขึ้นและกล่าวอย่างสงบนิ่ง รออยู่ครู่หนึ่งยังคงไม่เห็นเจ้าของร้านออกมา ซูเย่หันไปหาด้วยความสงสัย แต่ต้องพบว่าใบหน้าของเจ้าของร้านอินเทอร์นคาเฟ่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจกล่าวกับซูเย่ว่าหลังดูวิดีทัศน์โอพวกนี้แล้วฉันรู้เลยว่าข่าวบนอินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาเพราะมันมีแต่การใส่ร้ายแพทย์แห่งชาติ วิดีโอพวกนี้น่าจะหามาได้อย่างยากลำบากนายต้องล้างมลทินให้กับแพทย์แห่งชาตินะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับความยุติธรรมจะต้องมาเยือน ซูเย่ยิ้มแล้วพยักหน้า หลังจากจ่ายเงินออกจากอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ซูเย่ได้รับรายละเอียดของหลักฐานมากมายจากสวีหมินหมิน เห็นหลักฐานแล้วซูเย่รีบโทรหาเจียงซาน ต่อไปต้องทำอะไร ก่อนที่ซูเย่จะทันได้พูดอะไรคำถามจากเจียงซานก็ดังขึ้นมา ไปจับพวกมันเลยครับ ซูเย่ตอบผมได้ข้อมูลมาบางส่วนครับจะส่งไปให้เดี๋ยวนี้จับทุกคนที่อยู่ในข้อมูลมาแล้วสอบปากคำเลยครับ ได้สิแล้วเธอจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เมื่อไรหรือ เจียงซานถาม ยังไม่ใช่วันนี้ครับ ซูเย่คิดแล้วกล่าวต่อปล่อยให้เรื่องมันบ่มมากกว่านี้หน่อยครับยิ่งบ่มนานก็ยิ่งดี ก็ได้ เจียงซานทำเสียงเย้ยหยันพรุ่งนี้ฉันจะรอฟังข่าวจากเธอ ครับ ซูเย่ตอบรับ เขามองดูเวลาหลังจากลงมือทำทุกสิ่งก็เป็นเวลาสามทุ่มไป แล้ว บ่มไปให้ถึงใจด่ากันไปให้พอใจเลย ซูเย่สูดหายใจลึกเล่าย้อยๆออกมาอย่างเยือกเย็นยิ่งคำพูดของพวกแกเลวร้ายเท่าไรพรุ่งนี้พวกแกก็จะยิ่งเสียใจกันเท่านั้น คืนนั้น ซูเย่ขึ้นเครื่องบินกลับไปยังเมืองเฉินชางสถานที่ตั้งของศาลเจ้าบรรพชนเสินหนง เช้าวันถัดมา ซูเย่ใช้โทรศัพท์เปิดเข้าไวป๋อไปดู เป็นไปตามที่คาดไว้ ภายใต้การชักนำของผู้ปลุกปั่นความโกลาหลเกิดขึ้นทั่วอินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยคำด่าทอ น่ากลัวว่าเป็นหมอไม่ใช่แค่ไม่ช่วยคนนะแต่ยังฆ่าคนอีกเป็นแพทย์แห่งชาติประสาอะไรวะ นอกจากรักษาพลาดแล้วต้องมีคุณสมบัติอะไรอีกถึงจะถูกเรียกว่าเป็นแพทย์แห่งชาติ แนะนำให้ปลดตำแหน่งแพทย์แห่งชาติเถอะเพราะพวกเขาไม่สมควรได้รับมันเลย ภายใต้คำก่นด่าของผู้คนนับไม่ถ้วนหัวข้อปลดตำแหน่งแพทย์นี้ตรงขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของยอดค้นหาประเด็นร้อน เฮ้อ ซูเย่พ่นลมอย่างเย็นชา ในเวยป๋อของเขาพบข้อความข้างใต้บัญชีที่เต็มไปด้วยคำดูถูก เห็นเรื่องแพทย์แห่งชาติฆ่าคนยังคิดยังไงในฐานะลูกศิษย์ของแพทย์แห่งชาติ เฮ้อมันเป็นลูกศิษย์ของแพทย์แห่งชาติไม่ใช่เหรอแล้วตัวมันเองจะหนีพ้นไปได้ยังไงไม่รู้ว่ามันฆ่าไปกี่คนแล้ว แพทย์แห่งชาติยังเป็นตำแหน่งที่ยืนกองอยู่บนซากศพผู้คนแกคิดว่ามหาเทพซูเย่ของพวกแกจะดีกว่าได้แค่ไหนกันเชียว ไม่ต้องดูแล้วซูเย่ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไรหรอก ในขณะนี้ ข้อความวีแชทได้เด้งขึ้นมา พบว่าเป็นของหลี่เคอหมิง เปิดอ่านดู เกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมมีคนส่งข้อความหาฉันเยอะจังบอกว่านอกจากรักษาพลาดแล้วแพทย์แห่งชาติยังฆ่าคนไปตั้งเยอะอีกเกิดอะไรขึ้นกันแน่บอกฉันให้กระจ่างเดี๋ยวนี้ ซูเย่จึงเพิ่งได้พบว่ามีคนรู้จักมากมายส่งข้อความสะเตือนใจมาหา โดยเฉพาะผู้กำกับเจ้าเหมียน เขากังวลเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ใหม่หากแพทย์แผนจีนเกิดปัญหาก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องการฉายเลย ซูเย่ไม่ได้ตอบทีละข้อความแต่ส่งข้อความโดยตรงไปยังกลุ่มเพื่อนทั้งหมดในครั้งเดียวว่าไม่มีอะไร จากนั้นเปิดเวยป๋อมาโพสต์ลงไปว่า อีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน เนื้อหาเพียงแค่สั้นๆเสมือนหินที่ทำให้เกิดคลื่นนับพันลูกชาวเน็ตซัดโถมเข้ามาในทันที เขาออกมาแล้วในที่สุด เขายังมีหน้าออกมาอีก แต่อีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน เจออะไร จะให้เจออะไรไม่สนหรอกด่าต่อไป ด้วยความสงสัยชาวเน็ตส่วนใหญ่ยังคงพูดจาว่าร้ายใส่อยู่ แม้ว่าจะยังมีแฟนคลับจำนวนมากที่ยังคงสนับสนุนแพทย์แผนจีนและซูเย่อยู่แต่ชาวเน็ตที่ถูกปลุกปั่นโดยกองกำลังผู้สร้างกระแสไม่ยอมฟังพวกเขาแต่กลับทำให้สถานการณ์หนักยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซูเย่กวาดสายตามองคำดูถูกปิดเว่งป๋อถิงใช้นาฬิกาบนข้อมือเปิดหน้าเว็บศึกแพทย์แห่งชาติของสำนักข่าวแห่งชาติ จากนั้นรวมวิดีโอที่ได้รับมาจากเจียงซานเพื่อการชี้แจงเรื่องราวของแพทย์แห่งชาติอัปโหลดขึ้นไปทีละวิดีโอ สามสิบ นาทีต่อมา ห้องถ่ายทอดสดของศึกแพทย์แห่งชาติ ผู้คนยิ่งมากมายกว่าหลายวันก่อน ความแตกต่างกันก็คือข้อความชื่นชมยกย่องและอื่นๆอีกมากมายหลายประเภทสำหรับแพทย์แห่งชาติที่ถาโถมเข้ามาในห้องถ่ายทอดสดเมื่อไม่กี่วันก่อนนั้นล้วนแล้วแต่หายไปจนหมด แต่กลับเต็มไปด้วยข้อความหยาบคายไร้สาระ ทั่วทั้งห้องมีเพียงความโกลาหล ในขณะนี้ บนหน้าจอถ่ายทอดสด ซาหนิงยังคงดำเนินรายการถ่ายทอดสดศึกแพทย์แห่งชาติโดยเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทว่าสายตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก เดิมทีเขาได้รับหน้าที่พิธีกรจากคำสั่งของเบื้องบนเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แสดงความสามารถเขาจะได้เข้าตาของเหล่าผู้นำในอนาคตหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผลงานในครั้งนี้ ไม่คิดว่าจะกลายเป็นการกระโดดลงหลุมฝังตัวเอง หากกระแสนี้ไม่อาจตีกลับได้นี่จะต้องกลายเป็นจุดด่างพร้อยอันยิ่งใหญ่ในประวัติการทำงานพิธีกรของเขาเอ่ยถึงเขาเมื่อไรทุกคนจะนึกถึงว่าเขาเป็นพิธีกรให้ศึกแพทย์แห่งชาติเอ่ยถึงเขาเมื่อไรก็จะมีคนก่นด่าตามทุกครั้ง ฉันมายุ่งกับอะไรเข้าวะเนี่ย ซาหนิงยิ้มเจือนแอบคิดอยู่ในใจ ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงดังมาจากหูฟังข้างขวาของเขา เมื่อได้ยินเนื้อหา ทั้งร่างของซาหนิงจึงสั่นไหวไปเล็กน้อยดวงตาของเขาเป็นประกายสว่าง ฟังเนื้อหาทั้งหมดจนครบถ้วนซาหนิงยิ้มกว้าง เขาสงบสติอารมณ์ของตนกล่าวออกไปกับกล้องถ่ายทอดสดว่า ชาวเน็ตทุกท่านที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดตอนนี้ผมจะพูดในสิ่งที่ทุกท่านกำลังสนใจอยู่นะครับ ในช่วงวันที่ผ่านมาเรื่องเกี่ยวกับสิบแพทย์แห่งชาติที่กำลังหมักบ่มอยู่บนอินเทอร์เน็ตทว่าแพทย์แห่งชาติกำลังดูแลผู้ป่วยของพวกเขาอย่างสุดความสามารถตลอดเวลาไม่มีโอกาสได้ออกมาอธิบายอะไรที่สะอาดก็ย่อมสะอาดอยู่อย่างนั้นครับแต่ยังมีผู้ชมจำนวนมากที่เข้ามาคุกคามในห้องถ่ายทอดสดแบบไร้เหตุผล เป็นเพราะพวกเราฟังความข้างเดียวครับ ขณะนี้ทุกท่านสามารถไปยังหน้าเว็บศึกแพทย์แห่งชาติของสำนักข่าวแห่งชาติเพื่อรับชมวิดีโอได้เลยครับมาคุยกันด้วยข้อเท็จจริงดีกว่าครับ ซานิงกล่าวต่อด้วยใบหน้าเคร่งขรึมถ้าใครหาไม่เจอผมจะเอาลิงก์วางไว้ให้ในห้องถ่ายทอดสดนะครับเพียงแค่ท่านขยับมือก็สามารถกดเปิดได้เลย กล่าวจบ บนหน้าจอห้องถ่ายทอดสดมีลิงก์ปรากฏขึ้นมาตาที่กล่าว